ร้านลับเพชรบุรี ร้านนี้ดีต้องบอกต่อ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวลุงเหลิมลดให้ 80% ได้ปะ
หนวดเด้ง
ร้านนี้พี่ชอบน้องชอบไหม
ชอบสิ
ชอบ
พี่ชอบน้องก็ต้องชอบแหม
นี่โอเคฝากไปด้วยแล้วกัน
เอ้ยชอบด้วยชอบด้วยฝั่งนู้น
อะไรอ่ะเดี๋ยว น้องปูเป้ชอบไหมครับ ร้านลับเพชรบุรี ร้านนี้ดีต้องบอกต่อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ รายการร้านนี้พี่ชอบ ผมจะพาน้องๆมานะครับ ดูว่าอาหารทะเลที่นี่สดขนาดไหนที่สำคัญเลยผู้จัดการผมเป็นคนหานะฮะนี่
นี่ครับ ร้านนี้ฟรีต้องบอกต่อ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยไม่ฟรีไม่ฟรี
ฟรีไม่ฟรีเฮ้ยทางเข้าอยู่ตรงนี้ ทุกคนใครที่มานะ นี่เลยนะครับ
ไหนว่าทางเข้า
ทางเข้าเป็นแบบนี้นะ ร้านลับมากนะ ผมจะบอกไว้เลยว่า ทางเข้าเนี่ย ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก
หนูยังไม่เคยมากินเลย
ใช่นี่คือครั้งแรกของปูเป้ใช่ไหม
เอาเดี๋ยวให้ทุกคนดูทางเข้าก่อน
นี่
ยังไม่ไฮไลท์เดี๋ยวเจอทางไฮไลท์
นี่ทางเข้า
ทางเข้าครับปูเป้
ม่อนเคยมากินยัง
เคยไปกินแล้วเดี๋ยวดูทางเข้า
ดูทางเข้าก่อนทุกคน
มีแค่คนนี้
อันนี้ก็คือหนูคนเดียวใช่ไหมที่ยังไม่เคยมากิน
ปูเป้ครั้งแรกพี่กับผู้จัดการเนี่ยครั้งที่3แล้ว
โอเค
ม่อนครั้งที่2ลองคิดดูแล้วกันว่ามาซ้ำรอบที่3อ่ะมันจะอร่อยขนาดไหนแต่ให้ดูทางก่อนนะสำหรับใครที่มาไม่ต้องกลัวว่าหลงนะ ครัวเลี้ยงหอยนะ search ชื่อเข้ามาได้เลยทาง Google Map นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงโอ้โห
โอ้ย
นี่เป็นไง
ทาง พอดีรถ
พอดีรถ
ทาง มันเป็นแบบนี้นะค่อยๆขับกันนะครับทุกคนของอร่อยเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมจะบอกไว้เลยเราก็ต้องดันด้นไปเพราะอะไรเพราะผู้จัดการ search หาตลอดครับผมอยู่ข้างหลังนี่
นี่นินทา
นั่งหน้าจิ้มลิ้มอยู่เห็นไหมครับทุกคน
ผู้จัดการนะเราไม่ดีนะ
คือผมต้องขับรถไปให้เขาทุกที่นะ
ดูดิ รถเบียดกำแพงเลยเซ็นเซอร์ดังอ่ะ
คือพอดีพอดีเลยอ่ะแล้ววันนี้คือ ลูกสาวไงเขาบอกว่าลูกสาวฉันไม่ได้มาฉันก็แบบ ฉันต้องมาอีกอ่ะแกขับรถมาให้หน่อยก็ต้องมาไงครับทุกคนเพราะว่ามันอร่อยจริงจริงๆนะผมอยากนำเสนอจริงๆร้านนี้นะครัวเลี้ยงหอย เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเมนูอะไรบ้างนะที่น่าสนใจแล้วผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งร้านอาหารทั่วไปเนี่ยส่วนมากเขาจะ fix รสชาติไว้หมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นแกงส้มผัดชาอะไรก็แล้วแต่แต่ร้านนี้เราสามารถออเดอร์ได้จะเอาเผ็ดจะเอาเค็มจะเอาหวานตามรสชาติที่เราต้องการเลยแต่สิ่งสำคัญของเขาคือ วัตถุดิบโคตรสดถึงแล้วนะครับทุกคนถึงแล้วนี่ทุกคนดู แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกก็คือ คุณต้องจองก่อนล่วงหน้านะ
นี่ร้านอยู่นี่ ร้านอยู่นี่
ร้านนี้เหมือนกับอะไรรู้ไหมปูเป้
เหมือนกับ
เหมือนโอมากาเสะคุณต้องจองเพราะว่าโต๊ะเขามีแค่4โต๊ะนะ
อ๋อ
ของอร่อยมันต้องจองครับไปไปเดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศ
แล้วก็คือเราต้องจองพวกแบบอาหารวัตถุดิบอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
ใช่ครับผมคุณต้องโทรมาบอกก่อนว่าคุณจะต้องการเมนูอะไรบ้างแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะออเดอร์ให้ดูนะเมนูที่ผมมากินแล้วโคตรอร่อยไปลงไปลงไปนี่นะครับบรรยากาศ ภายในร้านเป็นแบบนี้นะคุณต้องจองนะครับคุณต้องจองผมบอกไว้เลยต้องโทรมาก่อนเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ตอนสุดท้ายแล้วกันนะฮะ
ร้านลับเพชรบุรี
นู่น
ร้านนี้ดีต้องบอกต่อนะครับ
อยู่ไหนนะ
ในช่อง Ophaphoom Channel นะครับผม
เรามาอาศัยเขาแหละ
ครับ
นี่ไงบรรยากาศน่ารักมากเป็นกันเองมาก feel แบบ
คนนี่
feel ปิกนิกที่บ้าน
เจ้าของร้านเลยนะ
ปลาดุกผัดเผ็ด
ชื่อลุงอะไรนะครับ
เหลิมครับ
ลุงเหลิมใครได้ดูคลิปนี้อยู่เดี๋ยวลุงเหลิมลดให้ 80% ได้ป่ะ ลดให้กี่เปอร์เซ็นต์ลุงเหลิม
เฮ้ยพี่ผมดูอยู่พี่
ดูคลิปนี้อยู่ลดให้กี่เปอร์เซ็นต์ 10% นะ 10% บอกว่ามาจากช่อง Ophaphoom Channel นะครับ
ผมมาจากช่อง Ophaphoom ครับผมดูอยู่ครับเมื่อกี้
ลด 10% โคตรเยอะนะผมจะบอกว่าอาหารไม่แพงถามพี่โต๊ะข้างได้อร่อยไหมครับพี่
เบิ้ลครับ
เบิ้ล
เออโอ้
นี่คือเมนูหลักคือกุ้งลาย
กุ้งตัวใหญ่มาก
จานแรก 300อันนี้350
เสือ โอ้โหทุกคน
โอ้โห
เป็นไงโคตรสดก็คือ
อ๋อนี่ลูกชายเขา ลูกชายลุงเขามาช่วยโปรโมท
ใช่เหรอลูกชายลุงเหรอ
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขาเป็นลูกค้านะคือโคตรอร่อยทุกคนนี่คือเมนูหลักที่ผมมาแล้วต้องสั่งทุกรอบคือกุ้งลายเสือแล้วต้องโทรบอกลุงก่อนด้วยนะเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดเขาจับมาจากทะเลไงไม่ใช่กุ้งเลี้ยงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่เป็นไง
เรารู้จักร้านได้ไง
โอ้ แล้วพี่รู้จักร้านได้ไงครับ
ค่ะดูจากรีวิวนี่แหละแล้วก็มาตามรีวิวเลยมาตามคนที่เขารีวิว
ดู แหม
ค่ะแต่ก็ไม่
มากี่รอบ
เห็นไหม
ผิดหวังค่ะ
แล้วครับ
มากี่รอบแล้วครับพี่
ครั้งแรกครับ
รอบแรกรอบแรก
ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกอ๋อนี่จะมา 2ถึง
อ๋อ
ประทับใจไหมครับ
3 ผมมาสามแล้วเนี่ย
ประทับใจมีครั้งต่อไปแน่นอน
ผมครั้งที่3 แล้วก็เลยต้องถ่ายหน่อย
โอ้โห
มีพี่เขาบอกมีครั้งต่อไปแน่นอน
มีครั้งต่อไปนะ
แต่ของหนูเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเดี๋ยวคุณต้องประทับใจ
วันนี้เราจะเบิ้ลกุ้งลายเสือใช่ไหมครับ
ฮะ
วันนี้เราจะเบิ้ลกุ้งลายเสือเหมือนโต๊ะข้างๆครับ
เฮ้ยเราสั่งหลายอย่างเราเอาหลายเมนูไงเน้นหลายเมนู
อ๋อ
แล้วร้านครัวเลี้ยงหอยนะครับติดอยู่กับปากอ่าวบางตะบูนผมบอกเลยว่าโคตรชิลฟินฟินแบบสไตล์บ้านๆได้เลยนะครับอาหารโคตรสดแต่ตอนนี้นะฮะผมต้องขอตัวเข้าไปในร้านก่อนนะเมนูแรกน่าจะมาแล้วเดี๋ยวม่อนกับบุฟเป้แย่งกินหมดนะครับ
อันนี้คืออะไรอยู่วะ
นี
นี่ถ่ายจริงเหรอ
่ เมนูแรกนะครับกุ้งลายเสือเป็นไงเป้
เป็นอะไรที่แบบว่า
ห้ามถุยน้ำลายนะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้
จองแล้วตัวนี้
เป็นไงม่อน
ผมเอาตัวนั้น
โอ้ลุงบิ๊กเดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวลงไป
ผมเอาตัวนั้นที่เลีย
ที่มันเลียนะโอ้โห
ล้อเล่น
ได้เดี๋ยวยกให้
โอ้โห
อือหือ
มันได้ด้วยเหรอวะ ไม่รอแล้วนะปอนกูหิวเอาเลยครับ ป๊าบเขาให้ ปูไข่ทะเล โอ้โห ไข่เยิ้มๆกินโชว์หน่อยได้ไหม
ได้สิคะ ซีฟู้ดราดลงไปอยากจะบอกว่าซีฟู้ดที่นี่อร่อยมากค่ะ
มันเป็นไง
อร่อยมาก สดมาก
โหยมาอีกแล้วหนึ่งเมนู นี่ปลาหมึกตัวใหญ่ๆมาที่นี่ต้องสั่งอาหารทะเลทุกเมนูนะ ครัวเลี้ยงหอย จำชื่อนี้ไว้นะแล้ว search มา โอ้โห โอ้โห
คนได้เลย หน้าได้มากอ่ะ
ลองดู
นะไหน
สุดสุดสุด
มันแบบ
เดี๋ยวจิ้มจิ้ม โอ้โหคือแบบ นี่
มาชนหน่อยมาชนหนวดหน่อยมา
จุ่ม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  โอ้ย
หนวดเด้ง
เป็นไง เนื้อแบบโคตรหนานุ่มเด้งมากทุกคนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กินแบบสไตล์นางเอกนะครับแบบนุ่มนวลนุ่มนวล ทุกคนอันนี้แกงส้มพริกขี้หนูสดใบกะเพรานะ
ปลาทู
นี่คือเป็นสูตรของเพชรบุรีนะครับแกงส้มต้องใส่ใบกะเพรา แซ่บๆเลยนะนี่
อือหือ
ปลาทูเป็นปลาทูโป๊ะนะทุกคน
โอ้ยอะไรเนี่ยเมนู
ปลาดุกผัดชา
โคตรน่ากินพี่อันเนี้ย
ปอน กินเครื่อง
โอ้โห แซ่บแน่นอนแบบนี้
เอ้ย
อันนี้ต่อด้วย ปลาดุกผัดฉ่านะเดี๋ยวชิมก่อนเลย
โจ๊ะ
แบบ
โจ๊ะ
เนื้อสดมาก
อือหือ
พูด มาอีกหนึ่งเมนูไฮไลท์นะครับอันนี้คืออะไรครับน้องม่อน
ปลาทูย่าง
ปลาทูย่างครับนี่
นี่ทุกคน
โคตรน่ากินสดๆเลยเนี่ย
ถามผู้จัดการผมได้ปลาทูที่อร่อยที่สุดคือ
ปลาทู บางตะบูน
ปลาทูบางตะบูนนะครับ
ปลาทูโป๊ะปลาทูโป๊ะ
ปลาทูโป๊ะแล้วก็ย่างนะครับทุกคนมาที่ร้านนี้ต้องสั่งนะ
ย่างแบบ
โคตรอร่อย
แห้ง
แล้วเป็นปลาทูสดๆเวลาย่างออกมาเนื้อมันจะหอมหวานมีกลิ่นอายของความทะเลมากๆไม่คาวด้วยนะเพราะว่าของมันสดมาก
เนื้อปลาจะออกขาวหน่อย
ให้ดูความหวาน สุด
แต่วันนี้ชมพ่อครัวเขาด้วยนะเขาทำอร่อยทุกอย่างเลยนะ
ทุกคน
อันนี้คือวันนี้เลิศหมด
ชอบชอบเลยเนี่ย
อันนี้คือ
นี่แล้วไม่แล้วปลาดุกผัดชานี่โอ้โห
อันนี้คือ
นี่เลยต้องกินอย่างนี้เลยไม่กินหวาน
นี่คือหอยเสียบคั่วนะทุกคนมาเราต้องสั่งนะ
แกงส้ม
สั่งแกงส้มมา หรือผัดฉ่าก็ได้ กินคู่
โคตรเข้า
อร่อยมากชิมไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
หอยเสียบอร่อยมาก
ไม่ชิมหน่อย
อะไรนะ
ชื่อช่องว่าอะไรนะครับ
Ophaphoom Channel ครับ
โอเคได้เพราะว่ามาสองคนจะสั่งได้น้อยหลังต้องมาที่เป็นแก๊งแบบนี้บ้าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวตามไปดูคลิปแล้วเดี๋ยวสั่งตาม
นี่มากิน3 รอบบ้าน
รอบที่3แล้ว
บ้านผมอยู่ที่อยู่บ้านแหลมอยู่เลยไปหน่อย แต่ก็ไม่เคยมาทานร้าน
อร่อยมากอันเนี้ยมัน
หอยเสียบคั่วนะทุกคนมาเราต้องสั่ง
ไข่เสียบคั่ว
ที่มันจะมีแค่ที่นี่ครับหอยเสียบ
พี่เขาชิม
ถ้าเป็น
ลองชิมไหมครับ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เอาสิเราชิมได้
เอา
อร่อยจริง
นี่ชิมชิมชิม
หอยเสียบ
ๆเอาอีกได้เลยครับ เพราะว่าเมนูนี้ลุงเขาแถมให้ผมกินฟรีอยู่แล้ว
โอเค
ลองดูครับพี่ลองดูฮะทุกคน แนะนำให้มาหลายคนนะอย่างที่พี่ก็บอกไว้ เป็นไงครับ
เบียร์ต้องมาไหม
ใช่
เบียร์ต้องมาใช่ใช่เลย
เป็นกับแก้ม คือมันกรอบมันอร่อย
แล้วมันมีแค่เฉพาะที่นี่
อร่อยไหม
อร่อยมากครับอร่อยมากอร่อยมาก
กินฟรีใช่ไหมครับลุงวันนี้ <laughs> เป็นไงเราแบบมัดมือชก
ทำขนาดนี้ไม่ได้กินฟรีเหรอวะ ไม่ใช่ไม่กินฟรีครับ เรามาอุดหนุนนะเพราะว่าเป็นร้านแบบบ้านๆใช่ไหมลุงเหลิมเปิดมากี่ปีแล้วครับ
2 ปีครับ
มอนมาคุยกับลุงเหลิมหน่อยดีกว่า
มาดิ
ปิดคลิปเลยดีกว่า มันครบแล้วเมนูทุกอย่างครบหมดแล้วนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็สั่งครบทุกเมนูแล้วนะครับ มาคุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่านะครับ ลุงเหลิมนะฮะลุงเหลิมครับ ร้านนี้คือครัวเลี้ยงหอยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ร้านเราเปิดมาได้2 ปีครับ
2 ปีแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กระแสตอบรับ
กระแสตอบรับปีแรกก็ขายไม่ดีครับพอช่วงของโควิดพอปีที่2นี่ขายดีมากครับ
อ๋อก็คือขายดีแล้วตอนนี้ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันยิ่งขายดีใหญ่ครับ
ขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วอยากจะถามนิดนึงวัตถุดิบของลุงทั้งหมดเนี่ยมาจากเพชรบุรีใช่ไหม
ครับวัตถุดิบเรานี่ส่วนมากเลยได้มาจากชุมชนครับเพราะว่าชุมชนเราเนี่ยประกอบอาชีพทำประมง 80% นะครับมีเรือเรามีเรือประมงประมาณ 250 ลำครับ
ก็ถือว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางทะเลใช่ไหมครับ
ทรัพยากรเราเยอะอย่างเยอะพอหาได้ครับ
แล้วก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับทุกคนมากินครัวเลี้ยงหอยเท่ากับเป็นการสนับสนุนประชาชนชาวประมงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ สนับสนุนชาวประมงในชุมชนเราครับเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยเราก็ได้จากเรือประมงต่างๆนะครับแต่ละกลุ่มครับ
ครับผม
ครับไปลอยปลาลอยกุ้งลอยปูครับเราก็ซื้อจากเรือมาเพื่อมาเป็นวัตถุดิบวันต่อวันครับ
ก็คือยิ่งลุงขายดี ชาวบ้านก็มีอาชีพด้วยมีรายได้ด้วย
มีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
โอ้โหนี่คือต้องสนับสนุนเลยนะครับทุกคนและสิ่งสำคัญเลยนะถ้าไม่อร่อยผมก็ไม่มากินเพราะจุดประสงค์ของร้านอาหารคือต้องอร่อยด้วยไง
ใช่ครับ
ความสดมันต้องมา
ที่ร้านนี้ถ้าของไม่สดเราไม่ขายครับ
ก็คือต้องวันต่อวันใช่ไหมครับ
ครับต้องวันต่อวันครับ
อย่างของผมจะมากินนะครับทุกคนต้องออเดอร์ก่อนนะต้องโทรมาจองก่อนนะครับว่าจะเอากุ้งลายเสือจะเอาปูไข่อะไรแบบนี้ม่อนมันมานี่หน่อยมานี่หน่อยหอยใหญ่ๆเรื่องหอยนี่ต้องเป็นคุณเลยกูรูทางด้านหอยมาทั้งจานเลยมาทั้งจานเลย
อันนี้มันเล็กไปนะมันก็โอเคอยู่
อันนี้หอย
คั่วอันนี้หอยคั่วครับนี่หอยคั่วครับ
ชอบมากเลยลุงหอยเนี่ย
ทางร้านเนี่ยผมเนี่ยประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงหอยทะเลด้วยแล้วก็ผมเป็น ผู้ทรงคุณวุฒิของกรมทช ซึ่งเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยตระหนักรู้ในเรื่องของทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งของเราว่าเรามีกุ้งหอยปูปลากินเนี่ยเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งด้วยครับ
ไม่ใช่ล่าไม่ใช่หาเพียงอย่างเดียว
ใช่ครับต้องอนุรักษ์ด้วยครับ
ดูแลอนุรักษ์เขาด้วย
ครับ
อันนี้โคตรเยี่ยมเลยนะ อันนี้เพิ่งพูดคุยกับลุงครั้งแรกเลยนะ
ครับ
ก็เลยแบบอร่อยจนต้องแบบต้องทำรายการอ่ะจริงๆแล้วผมไม่ทำรายการเลยนะ
จริง ๆ ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราจะบอกว่าขอกินฟรีได้ไหมครับลุง
ไม่เราจะมาสนับสนุนแล้วถ้าเกิดใครอยากมานะครับ ให้โทรมาก่อนที่เบอร์อะไรครับลุง
0819203554 ครับ
081
920
920
3554
3554 ลุงเหลิมนะครับ ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้เลย มาแล้วผมแนะนำแล้วกันอาหารทะเลคุณต้องสั่ง ส่วนเมนูอย่างอื่นเนี่ยถามลุงเอาแล้วกันเพราะว่าผมไม่ค่อยกินเมนูอย่างอื่นไง
ครับ
ผมเน้นเป็นอาหารทะเลสดๆ แล้วก็จะมีแกงส้มนะ ผัดชาปลาดุกที่ผมแนะนำนะ หอยเสียบคั่วแบบนี้ ส่วนที่เหลือลองถามลุงแล้วกันมีอะไรอีกไหมครับ
ครับแต่ละวันครับ เมนูก็มีตามวัตถุดิบที่เราหาได้ในชุมชนเราแต่ละวันครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่แบบโคตรลับอ่ะทุกคน
ใช่
ร้านลับไม่พอนะ เมนูแม่งยังลับด้วยเว้ยมาแล้วต้องลุ้นเอาว่ามีอะไรอีก
ของที่มันลับๆมันอร่อยพี่
มันอร่อยกินในที่ลับอะไรอย่างงี้
อร่อย อันนั้นยิ่งอร่อย
ถูกใจมากกินในที่ลับโอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่อยากมาร้านนี้พี่ชอบน้องชอบไหม
ชอบสิพี่ชอบน้องก็ต้องชอบ
นี่โอเคฝากไปด้วยแล้วกัน
เอ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ชอบด้วยฝั่งนู้น
น้องปูเป้ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
ผู้จัดการชอบไหมครับ
กำลังเต็มปาก
กำลังเต็มปากโอ้โห ทุกคน โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการร้านนี้พี่ชอบ EP แรกทางช่อง Ophaphoom Channel ฝากทุกคนติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาอุดหนุนลุงเหลิมด้วยแล้วกันนะครับ ใจดีมาก แล้วถ้าเกิดมาทางรายการของผม บอกว่ามาทางช่อง Ophaphoom Channel ลุงจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะ
10%ครับ
10%โอ้โห
เยี่ยม
สุดยอด
เยี่ยม
ทิ้งลุงแม่งนั่งคนเดียวไปกินต่อดีกว่าไปทุกคนบ๊ายบาย
กินต่อแล้วกินต่อแล้ว
ทุกคนผมบอกเลยว่าสั่งโคตรเยอะ แต่เงินที่จ่ายไปเนี่ยโคตรน้อย โคตรคุ้มเนี่ย24 ใบแดง ถูกไหมล่ะ
ครับ
ไม่ได้กินฟรีนะครับ ไม่ได้กินฟรีนะครับขอบคุณครับลุง แต่ลุงแถมเมนูหอยผมนะแค่นั้นเอง
แล้วก็น้ำแข็ง
แล้วก็น้ำเปล่าแถมแค่นั้นครับ ทุกอย่างจ่ายครับ เพราะว่าเป็นการสนับสนุนชาวประมงพื้นบ้านด้วยนะครับผม
หลงมาเนี่ย